เป็นหยังคนอินเดียจึงบูชาพรหมโยนีกับบูชาศิวลึง หลายคนอาจจะยังบ่ฮู้ว่าศิวลึงแม่นหยัง แต่ละคนแล่นกายบ่อยากให้เว้า กินขี้แห่นะป่าจนได้ปิดอันนี้ไว้บ่อยากให้เว้าเลย กินมาก่อนคนนี่ลาลากานะ ผู้บ่าวผู้บ่าวอันนี้ขี้ตายังบ่ทันแกะซ้ำนี่นะ นี่สุดหล่อมสี่
มสี่
แก้วขาวท่านน่ะ ก็คือเฮือนคนอินเดียแท้ๆที่มีพ่อใหญ่นั้นโกนหนวดอยู่ ten minutes, twenty minutes if you cut yourself นะ if you not see. Jogging นะ exercise.
Good นะ
Ten rocket. They go toilet. They go toilet to the sand.
Uh, not
สบายดีท่านทุกคน มื้อนี้เฮาก็มาฮอดคยาศีสะหรือว่าที่คนอินเดียเอิ้นว่าพรหมโยนี เฮาจะมาเบิ่งโยนีเนาะ แล้วก็มาเบิ่งพระพรหมอยู่เทิงภูคยาศีสะ เดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่งวิวกันทั้งหอบก่อน ตะเวนหาก็ขึ้น ว้า วิว เมื่อยเมื่อย นี่แม่น เมืองที่ ระหว่างกลาง ทางเข้าไปขยาเนาะเบิ่งเอาความใหญ่ ปาดโต สำเมืองขยานี่ก็ยัง คิดว่าใหญ่กว่า เวียงจันทน์บ้านเฮาพุ่นล่ะไป เพราะว่าประชากรเขาหลายแฮง ร้อยกว่าพุ่นน่ะ ร้อยกว่าล้าน โอ้เมื่อย เมืองนี้วิวดีขนาดเห็นเนาะ เมืองเอาเมือง ความงามป้าจ้ะ เปิดตอนเช้าในงามอยู่ เพราะมันเห็นหมอกมันเห็น ตะเวน แต่ว่า ถ้า ถ้าแนมเบิ่งยามแดดเปรี้ยงๆนี่ เราก็สิเห็น เพียงแต่เป็นอิฐซื่อๆเนาะ คนพื้นที่ เขาก็สิมาออกกำลังกอกกำลังกายกัน หลาย อันนี้มาฮอดเครื่องทางเสียนประตูโค้ง อันนี้ก็จะเป็น หนุมานเนาะ เทพหนุมาน เมื่อเขาย่างขึ้นมามันจะมีสองทางแยกนะ ย่างขึ้นมาถ้าตรงไปมันก็จะเป็น ไปพระมาโยนี เลี้ยวขวามา เขาก็จะไป ขยาศีสะ มันจะมี เป็นภูเขาแงะ เยื่อนๆออกมาทางนี้ จะเป็น ขยาศีสะ ที่ เชื่อกันว่านะสันนิษฐานว่า สถิตสามพี่น้อง ผู้ใดผู้หนึ่งได้อาศัยอยู่ที่นี่นะครับ พระพุทธเจ้าได้ เสด็จมาเทศโปรด อาทิตตปริยายสูตร แต่ว่าในตำนาน ตามแคมแม่น้ำเนรัญชลาก็แถวนี้ก็แคมแม่น้ำเนรัญชลา เนี่ยเอาไปนิดหนึ่งฮอตร้อยเมตร ประมาณร้อย โอ้ประมาณเป็นกิโลพอแล้วเนาะ บอนเพิ่น แสดงธรรม อาทิตตปริยายสูตรก็คือความร้อนสามประการ ที่ ที่บุคคลบูชาและที่ควรบูชาไปอย่างไร ความร้อนกับไฟราคะโมหะโทสะ นี่ วิวทางนี้แห่งแจ่ม ในเพิ่นกำลังท่าสร้างฐานพระพุทธรูป จะมีคนพื้นที่มา หาออกกำลังกาย ทางเทิงเพิ่นเป็นพรหมโยนี เดี๋ยวเราจะขึ้นไปจุดไคลแม็กซ์อยู่เทิงเนาะ ทางที่เราเห็นซอยนั้นซอยที่มีรถแล่นผ่านไปทางพุ้น ไปสนามบินขยาเนาะ อันนี้มันอีกฝั่งหนึ่งของน้ำเนรัญชลาที่เราแนมไปเห็นไกลๆปูนอยู่แถวแถวภูพุ่นนะแต่แถวนะขาวๆ เป็นแม่น้ำเนรัญชลานะแถวนะ แต่ว่า ฮอดแถวทางโค้งมานี่มันสิเป็นสายน้ำแยะ เพิ่นว่าแม่น้ำ โมหานี แม่น้ำโมหานีหรือโลหานีนี่แหละ มา มาบรรจบกับน้ำเนรัญชลาที่เป็นแม่น้ำฟังคุนะ ทางไปนาลันทาเนาะ อันนี้ ตึกรางหลาย ก็ถือว่าเจริญหลายเติบได้แถวนี้เพราะว่าประชากรเพิ่นหลาย มีตึกรางบานซองหลายอันนี้ อันนี้ก็คือ พระบาท ตีแต่บ่ฮู้ว่า ถ้าพูดไปนี่จะต้องมีรถพระบาท พระพุทธรูปที่เพิ่นสร้างตะกี้ก็บ่มีเป็น ลานดินละล้าธรรมดา งามๆเนาะ แต่ว่า ทีนี้ฮู้ว่าชาวพุทธมาแล้วก็ มาสร้างอันนี้อ้อมไว้ คยาศีสะนี้เป็นชื่อเอิ้นของที่อยู่ชฎิลสามพี่น้องเนาะ เฮาเฮาอาจจะฮู้กันดีอ่าชาวพุทธเนาะชฎิลสามพี่น้องแม่นไผ คยากัสสปะ อุรุเวลากัสสปะเนาะคยากัสสปะล่ะเออนาทีกัสสปะก็ละจังคยากัสสปะเป็นน้องคนสุดท้าย แต่ว่าก็บ่ได้บ่งบอกว่าต้องเป็นภูเขานี้เนาะในในพระสูตรแต่ว่ามีแต่ว่าตามแคมแม่น้ำเนรัญชราก็มีแต่แนวแถวนี้แหละนั่นแม่น้ำเห็นไกลๆปู้เดี๋ยวสิถ่ายที่เพิ่นบูชาไฟชฎิลสามพี่น้องสามไอ้น้องบูชาไฟเป็นฤาษีมีสดาเทิงหัวแล้วก็บูชาไฟที่มีข่าวอะถึงว่าพระพุทธเจ้าสิมีอิทธิฤทธิ์ส่ำใดก็ก็บ่ซ้ำเพิ่นน่ะนะเพิ่นเป็นอรหันต์แนวใดก็เพิ่นมีทิฏฐิมานะสูงนะถ้าสิมีพุทธประวัติให้เบิ่งจนพระพุทธเจ้าอ่าแสดงอิทธิฤทธิ์เดินจงกรมเดินจงกรมอยู่อ่าแคมต้นไม้อยู่เนาะอยู่อยู่ห่มต้นไม้น้ำท่วมมาน้ำบ่ท่วมพระพุทธเจ้าเป็นวงกลมนะแต่ว่าน้ำท่วมหมดแต่ยังไดก็บ่ซ้ำข้อยข้อยเป็นพระอรหันต์ว่าได้อันนั้นคืออุรุเวลากัสสปะเนาะผู้อายสุดจนพระพุทธเจ้าจนได้ไปบอกจนได้ไปเปิดดวงตาเห็นธรรมจึงได้บรรลุอาจะถ่ายวิวให้เบิ่งใครอยากอ่านก็ไปอ่านเชิดเบิ่งเนาะภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้ชฎิลนะสามพี่น้องผู้บูชาไฟเบิ่งเอาความงามเห็นบ่แม่น้ำขาวๆทั้งปูนคิดว่าจากนี้ไปประมาณกิโลสองกิโลผู้ใดบ่ได้ธรรมดาได้นะแล้วก็ทางขึ้นภูโอ้ภูหน่วยนั้นงามอีหลีสิเป็นบ่อนอยู่ของเขาหมดแล้วนะอุ้ยงามสุดยอดยามเช้าอารมณ์แบบบรรยากาศคืออยู่กรุงเทพนั่นแหละบ่จักนี่แหละเนี่ยมีแม่น้ำคือน้ำเจ้าพระยานี่เรื่องคยาศีสะเป็นสถานที่หรือว่าเป็นจุดหนึ่งที่พระพุทธเจ้าได้มาโปรดหลังจากโปรดปัญจวัคคีย์อยู่พาราณสีและพระกย่างกลับมาโปรดชฎิลสามพี่น้องเลยอันนี้เป็นครั้งเป็นครั้งสุดท้ายที่เพิ่นมาเหยียบแผ่นดินคยาเนาะหลังจากตรัสรู้ไป นี่แหละอยู่นี่แหละมาโปรดสดินสามพี่น้อง แล้วก็เข้าไป ลัทธิวันสวนตาลนุ่ม แล้วจึง ปักหลักพระพุทธศาสนาอยู่ราชคฤห์ แล้วก็บ่ได้กลับมาที่นี่อีกเลย ถ้า อยากไปติดตามเบิ่งกะพิมพ์เข้าไปเบิ่งได้สดินสามพี่น้องที่บูชาไฟ อาบน้ำขนทรายแล้วก็บูชาไฟ ลำไปลำมาอยู่นั่นแล้วก็ พระพุทธเจ้ามาโปรดเนาะ แล้วก็ไปลัทธิวันสวนตาลนุ่ม พระเจ้าพิมพิสารมาฮับ แล้วก็ไปเขาคิชกูฏโอ้ เป็นพุทธประวัติเลย
Have two Buddha prints. This one and
เห็นบอลลิ้นแล้วเดี๋ยวสิไป ขึ้นเขา เป็นป่าขี้เขาแล้วแถวนี้นะ ทุ่งนาอย่างงามทุ่งนา ก็สิเป็นทางอีกทางคอนกรีตบางเอา ทุ่งนามีทางคอนกรีตมีคนย่างซ้ำหมดเนี่ย ความสูงมัน ตะเวนแทรกซ้อนขึ้นมาทางภูเขา มีหัวคนนี่โอ้ เด็กน้อย เขามาก่อนสิบอยเขาลงเขาไปเลยคนละเนาะ ขึ้นก่อน นั่นคือ ภูเขา พรหมโยนี ที่ เป็นจุดไคลแม็กซ์อยู่นี่เนาะ สำหรับชาวฮินดูสำหรับชาว อินเดียแต่ว่า สำหรับพุทธเฮาค่ะขยาศีรษะตัวนี้เนาะที่แบ่งที่แยกมาทางนี้ อาจจะมาเบิ่งวิวสามร้อยหกสิบ องศา บอลมาพักผ่อนชิวๆเนาะ นี่ชิวของแท้นะ Your home is around here นะ brother. Your home, where where is your home now? Oh, near here. Mm. So, excuse me, what, what is your name, please?
My name Raj- Rajiv Ranjan.
Oh, Rajib Landa Lanja.
Ranjan, Rajiv Ranjan.
Oh, Rajib Lanjan.
Rajiv.
Rajib.
Uh, yeah.
Uh-huh.
Where you come from?
I'm from Laos.
Laos.
Yeah, but I stay in Bodh Gaya.
Yeah.
สู้ก็ขึ้นมาตีสู้บ่เมื่อยตีนี่นะบะเฮ้ยเอ้าบะสู้บ่เมื่อยบะจุดหมายต่อไปก็สิขึ้นเขาพรหมโยนีที่หลายคนข้องใจเนาะว่าแม่นหยังพรหมโยนีแม่นหยังพรหมโยนีเดี๋ยวสิมาอธิบายให้เบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อพรหมโยนีเด้อนี่ไกด์ไกด์ถ้าคนเป็นท่านผู้ชมเนาะขาควายห่างอยู่คักนะแบ็กไซด์พันเตมวิริกูดนะฮิซิตมันนั่งแบบคือคืองงๆอะไรบ่จากนี่แน่เบิ่งคักขนาดนะทาสีทองใส่นะอีกฮึดใจเดียวอีกน้อยหนึ่งสิฮอดแล้วว้ายไกลๆก็คือขยะศีรษะครับกระหอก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 อินเดียนี่สิมีกระหอกหลายเพราะว่าเขาเขาบ่ล่าสัตว์นะไปแล้วทุ่งหญ้าอันเขียวขจีท้องฟ้าอันโปร่งใสเอาพารามอเตอร์ได้เนาะมาขี่หรือว่าเอาเอาโดมบ่นะเอาบอลลูนนะนะขึ้นมาสายคือสิคักบอลลูนคือมาปล่อยกำลังแล่นลงแต่ละคนแล่นกายว่าอยากให้เว้ากินขี้แห่นแต่ละคนแล่นกายลงไปจนได้ปิดอันนี้ไว้บ่อยากให้เว้าเลยกินมาก่อนคนนี่ นี่คือจุดไคลแม็กซ์ของอยู่นี่ ที่เขาเฮ็ดทาสีแล้วก็เป็นหูออกมาในนี้ เขาพากันอุปโลกกันว่า เป็นหอยพระพรหม เป็นอวัยวะเพศของพระพรหมนะ ของพรหมโยนี ถ้ามันไผ่ลอดแต่ต้องถึงลงมา สิเป็น ได้ได้เกิดใหม่นะประมาณนั้นล่ะ ถ้าเบิ่งเด้อสิมีเล็กน้อยออกมา ไผ่ มาลอด นี่ลอดออกมานี่ เขาว่าซ้ำได้เกิดใหม่ ในความเชื่อของเขาเนาะ อันนี้คือเป็น โยนี ทางลงก็สิมีแม่ พระแม่กาลีพระแม่อุมาบ่กาลีมานางกาลีหมด สำหรับคนบ้านเฮาเนาะ คนลาวคนไทยที่ มักจมว่าอู้อยากไปเกิดใหม่เด้ ใครอยากเกิดใหม่มาอินเดียเด้อมาลอดอันนี้ออกไป เกิดใหม่ได้เลย เขาอยากตายเกิดใหม่ก็จังว่ามันจะเกิดใหม่แล้วมานี่เนาะ จักรยาศีสะ ทางขึ้นมาย่างขึ้นมาเรื่อยๆนี่ อันนี้คือ ขั้นสุดท้ายแล้ว ย่างขึ้นมาท่ามกลาง วิว ภูผาป่าไม้ที่เขียวขจี ภูบ้านเฮาน่าจะเฮ็ดบันไดขึ้นอันนี้เนาะ หลังจากขึ้นมาแล้วก็จะเห็นกำแพงเขาก่อไว้นั่นนี้ มาเบิ่ง เป็นบ่อนทิ้งขี้เหงื่อเนาะบ่แม่น เป็นบ่อนเขาอาบล้างบาป เป็นบ่อนพราหมณ์อาบล้างบาปนะอย่างนี้ เป็นบันไดลงจะดีนะครับ บันไดพ่อตาย่างลงได้คนเดียว ขึ้นไปนี่ก็ ขึ้นมานี่ก็สิคือแม่น เป็นวัดฮินดูมาแล้วเคยขึ้นมาถึงหนึ่งสองเทื่อแล้ว ภูหน่วยนี้สิเป็นภูที่สูงสุดแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายมาจากทางขึ้นมาเนาะ แดดกำลังส่องมาพอดีเลยงาม กำลังนั่ง สูบอากาศ นั่นคือต้นตีนเป็ด เวลาเป็นดอกมา จักหอมจักบ่หอมจนคิ้ว ชีวะนะ ก็เป็นคือดังวัดฮินดูทั่วไป อันนี้บอน ปั่น ปั่นน้ำอ้อยเนาะ เบิ่งเอาขี้เมียงมัน แซ่บเสือด้วย นี่คือจุดสูงสุด อวัยวะเพศผู้ชายต้องอยู่สูงสุดกว่าอวัยวะเพศผู้หญิงอันนี้คือ จุดไคลแม็กซ์เนาะ บ่แม่นบ่อนบดเข่าเด้อ อันนี้คือศิวลิง อวัยวะเพศพระพรหม พระศิวะนะอวัยวะเพศพระศิวะผู้สร้างโลก มันคือบ่อนใดอวัยวะเพศ อันนี้คือเป็นวัด รู้จักบอกว่า ค่อยคิดอะไรเสียลึงแต่ทวิตที่ตอนค่อยมาเห็น ค่อยคิดว่า อันปั้นข้าวอันบดข้าวของบ้านเฮาเนาะแล้วก็สิมีแนวกวบแล้วก็สิหมุน แล้วก็บดข้าวให้มันแหลกนะเพราะว่าบ้านเฮาตะกี้มันบ่มีบ่มีโฮงสีข้าว <coughs> คิดว่าเขาเอาอันนี้บดทำอิฐ บัดแล้วมาผัด ทับอันมะพร้าวนะทามะพร้าวห่าวใส่ ทามะพร้าวห่าวใส่เอาสีมาทา แล้วก็บูซาเอา ลุบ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 ใส่หัวลุบลุบใส่หัวอ้าวพวกนี้มาบูซายังวะ ถามไปถามมาผัด ศิวลึง คุยพระศิวะดีกว่า <laughs> ที่แน่เห็นไกลๆนั่นก็คือ ใจกลางเมืองขยา แท้ๆ พุทธคยาเป็นเพียงซานเมืองเขาซื่อๆเนาะเป็นบ้านนอกเป็น บ้านหนึ่งอำเภอหนึ่งซื่อๆ พุทธคยา แต่ว่าอันนี้คือ คยาเป็น เมืองหลวงของเมืองนี้ คยาเลย เบิ่งเอาความงามนะ ตึกกับสีขาวงาม แต่ว่ารถหลายเข้าป่าทางในเดี๋ยวเขาเปิดจุดดีก่อนบ่มี โควิดก่อนจัง จะเข้าไปข้างในเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเมืองคยา อันนี้ก็คือวิวที่ถ่ายจาก เขาพรหมโยนีหรือว่าคยาศีสะ ที่แนมเห็นวิว ทางเมือง ทางเมืองคยาแล้วก็เป็นซานเมืองของเมืองคยา ทางเทิงนี่ก็เป็นวัดเนาะของพี่น้องชาวฮินดู บุพี่น้องหมดแล้ว เขาเตะซ้อนแกงอะไร เขาให้ทอดเกลือก็ทอดแล้วนะ นี่ก็วันเขาบูชาเนาะนี่คือเป็นพระบาทศิวะนี่ก็คือเทพที่เพิ่นบูชาก็เป็นคือดังวิหารทั่วไป เทววิหารถ้าอย่างอ้อมมาทางนี้ โอ้มีไฟอย่างนี้อีกไฟติ้วติ้วไฟสัญญาณทางนี้ก็เป็นวิวอีกโอ้วิวของซานเมืองขยางามขนาดภูเขาหน่อยนี่แดดกำลังขึ้นแห้งแล้วเดี๋ยวจะได้ลงแล้วฮ้อนล่ะอันนี้คือวิหารที่เขาแนมเห็นแตะไก่จอมวิหารนี่มันคือกันหมดทั่วประเทศอินเดียนี่คันวัดฮินดูละหลายคนก็ยังบ่ได้มาอันนี้คือจุดสูงสุดของขยาแล้วคือพรหมโยนีสูงสุดแล้วนี่บ่มีผู้ใดอยากเทียบเท่าแล้วล่ะนอกจากผู้อยู่ราชคฤห์นลันทาที่มีภูเขาภูผาหลายแต่ว่าอยู่นี่บ่ค่อยมีภูผาหลายแต่กับพรหมโยนีนี่เป็นว่อนที่ขึ้นได้ขึ้นมาเที่ยวเบิ่งได้แล้วก็จะมีพี่น้องชาวฮินดูมาเด็กน้อยแล้วมาถามกันมาถามขอนั่นขอนี่เป็นธรรมดาแต่เขาก็จะไปเว้านำเขาหลายเว้าน้ำลายแล้วตามมืดมือนี่คนพื้นที่เขาก็ใจดีถามอย่างเขาก็ตอบธรรมดาเดี๋ยวนี้เจริญแล้วบ่คือตะกี้แล้วตะกี้นี่สิหุ้มไถ่เงินอยู่นั่นแหละนกหลายนะซื้อมาแล้วลงเดี๋ยวจะฮอตเวลาลงขนาดเกิบนี่ก็ยัง YouTube นะเดี๋ยวนี้นะอย่าลืมนะกดซับให้นะนะกระทืบซับกระทืบไลค์กระทืบแชร์ให้แน่